ก่อนหน้าที่จะทำอู่ P N C เนี่ยผมทำงานบริษัท
คุณพระ
<laughs> ที่สุดท้ายเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์
เอาดิ
ที่สุดท้ายเนี่ยเป็นบริษัทรถยนต์นะครับ
ขายรถซ่อมรถ ผมเดาแล้วเนี่ยเอา
อ่าเป็น พูดได้เปล่าวะเขา
พูดได้
ยนตกิจยนตกิจ
อยู่ยนตกิจเลย
อยู่ยนตกิจเลย
บี เอ็ม ดับเบิลยู
มันนานละเขาคงสาวเราไม่ได้ละ <laughs> มันนานละมันหลายสิบปีอะ
ไม่มีแล้วตอนนี้
เออสาวเอาด่าพี่ไม่ได้นะ
เออ พี่เข้าไปอยู่ในยนตกิจ
คือเรื่องเรื่องอะ ขับผ่านบริษัทยนตกิจทุกวันจะไปทำงาน
เห็นป้าย
คือ คืออย่างนี้เราอะ เติบโตมาในยุคที่ดูแข่งรถพาเลท ต้องพูดอย่างนี้
อ่าถูก
คือตั้งแต่ไม่มีรถก็ไปรถพี่รถเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ผ่านไอ้เซนต์จอห์นอะแล้วเลยไปมันจะมีโฟล์กออดี้อะ
ถูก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 
ที่เป็นยนตกิจทุกวันนี้เป็น
อ่า
บี เอ็ม อะนะเราขับรถผ่านตรงเนี้ยที่จะไปทำงานหลังการบินไทยอะทุกวันนะ เราก็ฝันเลยแบบอยากทำงานที่เนี่ย
เออเออเออ
วิธีก็คือว่าเข้าไปถาม รับสมัครอะไรบ้าง
เออ
ผมจบวุฒิอย่างเงี้ย ไม่มี
อ้าว
ไม่ได้รับ
อ้าว
เอาไม่เป็นไร ผมขอใบสมัครงานก็เขียนเป็นกิจวัตรประจำวัน ว่าจะไปทำงานตอนเช้าอ่ะงานเข้าประมาณแปดโมงเงี้ยก็ออกจากบ้านให้เร็วหน่อย ออกจากบ้านสนามบินน้ำอะนะ
เออเออเออ
ออกให้เร็วหน่อยเพื่อแวะยนตกิจเขียนใบสมัคร เขียนทุกวัน จน จนพนักงานอะ เจอหน้าเช้าสวัสดีครับยื่นใบสมัครให้ อ่ะมึงมีแรงเขียนมึงเขียนกูบอกกูไม่รับอ่ะ
เขา เออผมจะเขียนก็เขียนมึงไป
มันเป็นทางเดียวที่เราทำได้
เออ
เราก็ไม่รู้ทำไงอ่ะกูฝันอ่ะกูฝันอยากทำงานที่นี่ ก็เขียนเขียนทุกวัน
พี่เป็นคนชอบเอาชนะป่ะ
เปล่าเปล่า คือมันเป็นความฝัน เราก็ทำได้เท่านี้ไหม
เขียนเป็นเวลาเท่าไหร่กี่เดือน
เป็นเดือนเดือน เป็นเดือนเดือน
เป็นผมผมแจ้งตำรวจจับนะ
แล้วก็มีวันหนึ่ง ก็เป็นการติดต่อมาว่า ให้ไปสัมภาษณ์ที่ยนตกิจ
เฮ้ยเอาเว้ย
คือต้อง
น้ำหยดลงหินหินยังกร่อน
เออ ต้องพลาดกันบ้างแล้วว่าไปสมัครกูเนี่ยเออเออ
อ่า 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 อ่า
ก็วันหนึ่งก็ ให้ไปสัมภาษณ์
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นคิดว่าได้ละ
อ่า
ยังจำได้จนทุกวันนี้เลยนะจริงๆพี่เป็นคนไม่ค่อยจำอดีตนะพูดตรงๆแต่วันนั้นมัน
อ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบ เรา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 ฝันอะ
ครับ
ก็ไปนั่งสัมภาษณ์ ตอนนั่งสัมภาษณ์ปุ๊บก็จำได้เลยว่านั่งกันหลายคนมากทะเลาะกันก่อนเลยว่า
มึงเอามามาทำไม
เอ้ยไอ้ใบสมัครใบเนี้ย คนเนี้ยผมทิ้งไปแล้วใครเก็บกลับมาอีกคนนึงเออเห็นเหมือนกันก็ไม่ได้เอานะอีกคนนึงอ๋อผมเห็นผมผมผมเอ้ยน้องน่าสนใจ
เออ
พี่ก็ให้เขาคุยกันแป๊บแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ครับ จริงๆแล้วทุกคนไม่ได้มีใครอะไรหรอกครับ อาจจะคนละใบกันครับพี่เขาเขาก็งงอะไรวะคืออะไรวะ
เออ เออ เพราะผมเขียนทุกวัน
ผมเขียนทุกวันเขาก็แบบเฮ้ยบ้าป่ะเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
เออเราก็บอกว่าเฮ้ยเราเขียนใบสมัครทุกวันเลย
เออ
อ่าเขาก็
แต่มีคนหนึ่งที่เรียกพี่มา
ใช่แต่ แต่พี่จำไม่ได้นะว่าเป็นคนไหนแต่ว่าจะมีหนึ่งคนอ่ะอ่าที่แบบเรียกมาทุกคนก็จะบอกเฮ้ยเขาเขาคัดออกเขาคัดออกเขาไม่รู้จะไม่ให้ทำงานอะไร
โอเคโอเค โอเค เออ เออ
ก็คุยก็สรุปสุดท้ายเขาก็บอกว่า เขาอยากรับ
เออ
แต่เขาไม่มีตำแหน่งให้
อ่า
เราบอกไม่เป็นไร